ก็สวัสดีครับมาพบกับ Clash of Clans ใน part ที่ สามร้อยเจ็ด นะครับผม โอเค อ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เปิดไอเปิดไมค์แล้ววันนี้ <laughs> โอเค เก็บพุ่มไม้ ดาบยังไม่มีเนาะ อีกเก้าอีกเก้านาที โอเค ระหว่างรอก็ เก็บโน่นเก็บนี่ไปก่อน กับดักสปริง แล้วก็ อืม ใช่ ยังไม่มีดาบด้วย ฝั่งนี้ก็หมด อืม เออแล้วน้องอยากกวาดกัน ไม่รู้อยากกวาดกัน อืมขนาดนี้ อืม อีกหกชั่วโมงนั้นใช้ขวดดาวเลยก็แล้วกัน จะได้เก็บดาวได้ อืมอืม อืม แล้วก็ ปุ๊บปุ๊บ อืม ฉันแกแล้ว เดี๋ยวจะตีปุ๊บอ่า ด้วยกระดูกของตัวเอง เออสายฟ้าแล้วก็ กองกำลังหมดเกลี้ยงโอเค อ่าฮะอืมมา โอ้ได้แค่สามดาวแต่ไม่เป็นไร ก็เก็บใหม่อีกหลังอื่น ชึบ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  เขา ไม่ได้ต้องการนะ ขอเลือดอีกข้อนึงอย่าเพิ่งทำลาย ไม่ได้ ไม่ใช่เลือดเลยเมื่อกี้ขอพลัง เออไม่ชอบพวกมันทำได้ไป เออไม่เป็นไร ฟอโอเค ไป นี่ตัวดุม โอเคครบ ส่วนตรง ตัวอื่นต้องรอก่อน ส่วนอันนี้ต้องรออีกกี่นาทีนะ โอเคมีครบแล้วเนาะ โอเค ส่วนตรงนี้ เก็บมา อีก สิบวิ ไม่ใช่สิบวิสิบวันนะเนี่ย <laughs> นึกว่าสิบวิ โอเค ส่วนมอบหมายตอนนี้หมดอยู่นะเหลือเหลือเวลาอีกเจ็ดชั่วโมง อืมอันนี้ก็ตีดาบตีนั้นได้โอเค เก็บอันนี้มาโหลใช้ไปแล้วเก็บนี้มา อืม โอเค ไป ตีเล่นสักรอบ เพื่อเก็บเควส ไปไปมังกรได้เลย ไม่ไปกัน โอเค โอเคนะ แล้วก็ดาบพร้อมหรือยัง อีกเอ่อหนึ่งนาที รออีกแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้ทำอะไรดี มาดูรางวัลเล่นดีกว่า น้ำยาผู้กล้าเหรอหรือว่าอะไรดี อืม อ๋อใช่ใช่ใช่ จัดกองทัพก่อน ก็คืออันนี้ กับอันนี้ แล้วก็ อันนี้ ตุ่มพร้อม รอในอีกไม่กี่นาที โอเค นั้นก็ เอาละเหลืออีกหก ห้า มาแล้ว หนึ่ง เริ่มสู้ได้ อืม หลังที่พอสู้ได้เหรอ ก็ดูก่อนนะ อืม อันนี้ก็น่าจะได้นะ หลังนี้ก็ได้ โจมตี บุกจากด้าน เอ่อ ด้านบน ยิง หมดแล้ว โอเค แล้วก็ใช้รถนี้กับ อันนี้ อืม เออจ้าโอเค ดับหมดแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ก็รอบหน้า รอบนี้พอดีเกิด อันเนี้ย จะครบรอบ ปีปะทะสิบสามปี ความซะความอลหม่านของแคลสอะรามาน อันนี้น่าจะไปดูใน YouTube อีกสินะ โอ้ มีอันนี้ไง อะไรเนี่ย ปืนใหญ่เด้งดึง <coughs> ปืนใหญ่เด้งดึง ปืนใหญ่เด้งดึง โอเค มา เล่นปืนใหญ่เด้งดึงกันดีกว่า <coughs> แล้ว โอ้ ไหวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอิ่ม เริ่มจากฝั่งนี้ก็ได้อะ โอเค ยิง กระโดดเข้าไป ช่วยผมช่วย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  ช่วยช่วยช่วย ปัญหาคือ อยากมันหมด โอเคเริ่มใหม่ดีกว่า เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่มจากฝั่งเอ่อ ฝั่งนี้ แล้วก็โจมตี ตีด้วย โอเคแล้วก็โจมตีเลย รีบวิ่ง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  ไหวไหมนั่นก่อน โอ้น่าจะไหวแล้วล่ะ โอเค ต้องทำลายโรคข้างหรือไม่ก็ทำลายตัวทำลายฟาร์มก่อน น่าจะง่ายสุดโอเค เออเป็นรอบนี้ที่ว่าได้สามดาว เดี๋ยวอย่าบอกนะว่ามีอีกด้านนอกอีกนะ <laughs> มังกรนี้จะไปเร็วหรือเปล่าเนี่ยเอาไม่ไม่ไม่ มีแค่สองหลังนั้นโอเค โอเคสมบูรณ์แบบ อ่ากลับบ้าน ไม่เล่นอีกครั้ง <laughs> เสร็จแล้ว เรียบร้อย อ่าแล้วเราได้ นั้นหรือเปล่า อ้าวต้องมากดรับโอเค ท่านไม่สามารถรับไอเทมเวทของท่านได้อ่าไอเทมเวทอะไรเอ่ย ไอเทมเวท ไอเทมเวทอะไรเนี่ย <laughs> จะอ่านก่อน เอ่อ boost ความเร็วการงานการก่อสร้างเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงในหมู่บ้านหลัก boost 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 ก็น่าสนนะ boost เลย เก็บมา อีเวนต์เสร็จสิ้นได้ได้รับอัญมณียี่สิบห้าเม็ดน้ำยาช่างก่อสร้างหนึ่งโอเค โอ้ เก็บไว้ดีกว่า แต่ย้ายไม่ได้อ่าย้ายด้วยใช้อย่างนี้นะ อันนี้แล้วก็มีใครว่างไหมเนี่ย อืม โอเคไม่มีใครว่างยกเว้นตัวนั้นที่ต้องใช้เพชร ส่วนดาบใช้ไปแล้วได้หนึ่งดาว อืมโอเค ค่อยพรุ่งนี้ต่อ กะเวลาพลาดไปนิดนึง ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปของ Clash of Clans ของวันนี้นะครับผมถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดติดตามให้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้บายครับ